สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำไอชูชินะคะ เรามาเตรียมนะคะ แตงกวาค่ะ
เราจะหั่นแตงกวาให้เป็นแบบยาวๆนะคะ
ฉีกแบบยาวๆเลยนะคะ
ส่วนแครอทเราก็จะหั่นแบบยาวๆเหมือนกันนะคะ เตรียมผักเสร็จแล้วเราก็จะมาทำไข่เจียวนะคะ ใส่ซอสปรุงรสลงไปนิดนึงค่ะ ทอดไข่เสร็จแล้วเราก็จะเอามาหั่นเป็นยาวๆเหมือนกันนะคะ เราจะมาเตรียมซอสสำหรับผสมกับข้าวชูชีนะคะ ใส่น้ำส้มสายชูสำหรับชูชีและน้ำตาลทรายลงไปนะคะ จะเปรี้ยวมากหวานมากตามชอบเลยนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็จะคนๆให้น้ำตาลละลายใส่ข้าวชูชีลงไปนะคะ แล้วเราก็จะผสมผสมจนกว่าข้าวจะเหนียวนะคะ ผสมข้าวกับน้ำซอสเข้ากันดีแล้ว ข้าวก็จะเริ่มเหนียวนะคะ แล้วเราก็จะมาห่อกันเลยค่ะ
เอาด้านที่เรียบๆนะคะ วาง
เราจะใส่ข้าวลงไปให้ทั่วแผ่นสาหร่ายนะคะ เราก็จะใส่ของที่เราเตรียมไว้นะคะ จะเป็นไข่เจียวปูอัดผักนะคะต่างๆ หรือจะเป็นปลาทูน่าก็ได้นะคะ แซลมอนก็ได้จ้าเรียงให้สวยงามแล้วก็ม้วนเลยค่ะ เราจะม้วนแล้วกดม้วนแล้วกดนะคะ มันถึงจะได้แน่นนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ห่อเสร็จแล้วเราก็จะมาหั่นนะคะ จัดการเรียงให้สวยงามนะคะ ก็จะน่ากินเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ น่ากินไหมคะทุกคน